บ่ายมื้อนี้มีเวลาว่างๆ ก็เลยเก็บผักกระเฉดแก่มาแกะเอาเม็ดไว้กินกับตำบักหุ่ง หรือว่ากินกับข้าวปุ้น ช่วงนี้ผักกระเฉดแก่ข้างบ้านข้างเฮือนแม่น้องมะนาวเต็มนะคะพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ บ่มีผักกระเฉดแก่กินนะคะ พี่น้องก็สามารถมาเก็บเอาเลยนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งพอดีนะคะ จากนั้นเฮาก็กรอกใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะนะคะ เฮาจะกรอกไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ บัดยามใดมันอยากก็เอามากินโลดนะคะ บ่ต้องไปเสียเวลามาแกะเนาะค่ะเนาะ ตัดภาพมายามแลงๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแกงผักขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้จะแกงผักขี้เหล็กใส่ไก่บ้านนะคะพี่น้องนะคะ เครื่องเคียงเฮาก็เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ อันดับแรกเฮาจะมาตำใบยะนางก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ ตำใบยะนางใส่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์คือหยัง ข้าวเบียร์คือข้าวสารที่เอาไปแช่น้ำ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวใส่ข้าวเบียร์ ข้าวสาร ข้าวสารเจ้าเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้องนะคะ ตำให้มันแหลกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาคั้นเอาน้ำนะคะพี่น้องนะคะ น้ำใบยะนางเขียวๆ ข้นๆ ใส่หลายๆ แฮ่งแซ่บแฮ่งนัวนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นเฮาจะมากรองใส่หม้อเลยนะคะ น้ำใบยะนางข้นๆ ของเฮานะคะ แม่น้องมะนาวก็ใส่น้ำไปจักสามรอบพุ้นล่ะค่ะ เฮาจะใส่จนกว่าน้ำมันจะจืดเนาะ เพราะว่าเฮาต้องการที่จะใส่น้ำหลายๆ เพราะว่าแกงผักขี้เหล็กของเฮาค่อนข้างที่จะหลายนะคะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเป็นวันพระใหญ่นะคะ แม่น้องมะนาวจะทำการแกงไว้แต่ยามแลงๆ นะคะ ตักแบ่งไว้นะคะ มื้ออื่นเช้าเฮาก็จะอุ่นไปวัดนะคะ ใส่บาตรนำ พอเฮาคั้นใบยะนางเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาตำบักพริกใส่ค่ะนะคะ บักพริกมื้อนี้แม่น้องมะนาวใส่บักพริกสดเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่าบ่มีบักพริกแห้งนะคะ ใส่ข้าวเบียร์นะคะ เป็นเศษข้าวเบียร์ที่เฮากรองมาจากที่เฮาตำกับใบยะนางล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ตำแหลกแล้วเฮาก็ใส่ปรุงไปเลยนะคะพี่น้องนะคะ นะคะ ทุบข่าใส่นะคะ ข่าบ่มีนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวบ่ได้ใส่ข่านะคะ ลืมนะคะพี่น้อง ลืมขุดมานะคะ มันก็ดึกแล้วนะคะ ก็เลยใส่แต่ตะไคร้นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ก็แซ่บคือเก่านะคะ ทุบอันหัวหอมใส่นะคะพี่น้องนะคะ บ่ได้ซอยนะคะ ทุบเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แซ่บคือกันนะคะ จากนั้นเฮาก็จะปรุงเลยก่อนที่จะไปค้างหม้อเนาะนะคะ แม่น้องมะนาวใส่น้ำปลาแดกจัก 3-4 ช้อนพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหม้อมันใหญ่นะคะ แกงขี้เหล็กของเฮามื้อนี้หม้อใหญ่คัก แล้วก็ใส่น้ำปลาเข้าไปนำจัก 2 ช้อนค่ะ แกงจั่งว่าสามก้อนใหญ่ๆ นะคะพี่น้องนะคะ เติมเกลือจักหน้อยหนึ่งนะคะพี่น้อง ตัดรสชาติกลมกล่อมนะคะ แม่น้องมะนาวใส่ปลาย่างนำเด้อค่ะเด้อนะคะ ปลาแห้งเอามาย่างให้มันหอมๆ นะคะ เพิ่มรสชาติให้มันแบบกลมกล่อมขึ้นมานะคะ เฮาก็ตัดๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเอามาใส่ไปย่างซะก่อนเนาะค่ะเนาะนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่บ้านของเฮาลงไปนะคะ ไก่บ้านเฮาก็เป็นอันสับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นชิ้นเป็นตอนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ฟดเรียบร้อยนะคะ เติมผงนัวลงไป ใส่ผักขาลงไปค่ะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องคะ แกงผักขี้เหล็กของเฮา แกงใส่เนื้อไก่บ้าน ใส่ปลาแห้งนะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเฮาก็จะมาตักแยกไว้ก่อนค่ะ แม่น้องมะนาวจะตักไว้สองถ้วยนะคะ ไว้ใส่บาตรมื้ออื่นนะคะ เพราะว่ามีพระสองวัดนะคะ วัดบ้านเฮาก็ไปใส่อยู่วัด วัดป่าก็ใส่หน้าบ้านค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กของแม่น้องมะนาวนะคะ สูตรนี้แกงง่ายแซ่บคือกันค่ะนะคะ ผู้ใดที่แกงบ่เป็นนะคะ แกงตามสูตรแม่น้องมะนาวได้เลย หรือว่าผู้ใดที่บ่มักไก่บ้าน คิดว่ามันเหนียวนะคะ สามารถใส่เนื้อหมู หรือว่าเนื้อไก่พันธุ์ก็ได้ค่ะ แซ่บคือกันเบิดนะคะ แล้วแต่มักเนาะนะคะ นี่ก็ตักไว้แยกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วสองถ้วยเนาะค่ะเนาะนะคะ ต่อไปเฮาก็จะทำการตักกินเป็นของเจ้าของกับลูกๆของเฮาค่ะ
โอ้ย ขอกินไข่หน่อยนะ กินไข่หน่อยนะ ขออยากกินไข่เจียว
พี่น้องจ๋า น้องมะนาวกินนำบ่เป็นเด้อ แกงผักขี้เหล็กนะคะ พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นว่าขอกินไข่เจียวหน่อยนะนะคะ พี่น้องนะคะ ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอกค่ะพี่น้องนะคะ แลงนี่ก็มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาซดแกงขี้เหล็กแซ่บๆนำกันนะคะ พี่น้องนะคะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแวะไปทอดไข่เจียวให้น้องมะนาวก่อน กินนำบ่เป็นเด้อค่ะ เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้ค่ะ น้องมะนาวกินบ่เป็นจักอย่างนะคะ ส่วนน้องแตงโมผู้เอื้อยนะคะ กินเป็นแต่ต่อนไก่นะคะ พี่น้อง อ่ะ จัดไปลูกหลา กินอิหยังก็กินไปโลดนะคะ ตัดภาพมายามเช้าแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์นะคะ ตรงกับวันหยุดของเด็กๆนะคะ แต่ว่าเป็นวันหยุดเฉพาะของน้องมะนาวนะคะ น้องแตงโมไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีเรียนนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็พาน้องมะนาวมาทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ หลังจากมื้อเช้าเฮาก็ทำบุญตักบาตรพระวัดป่าไปแล้ววัดหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นวัดบ้านเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะ น้องมะนาวมานำนะคะ พี่น้องนะคะ การที่เฮาพาลูกๆของเฮามาทำบุญตักบาตร ถึงแม้ว่าเขาอาจจะบ่ได้ไปตักบาตรโดยตรง แต่ว่ามันก็เป็นการทำให้ลูกๆของเฮารู้จักที่จะมาทำบุญตักบาตรในวันพระหรือวันสำคัญต่างๆเนาะค่ะเนาะ พอตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลวงพ่อหรือว่าพระเพิ่นให้พรแล้วนะคะ พี่น้อง เฮาก็จะพากันเดินออกมาจากศาลา เอาน้ำที่เฮาหยาดนะคะ พี่น้องนะคะ มากรวดใส่ดินเนาะค่ะเนาะนะคะ ตักบาตรเช้านี้ผู้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังยากเวียกยากงานเพิ่นอยู่ค่ะ จากนั้นนะคะ แม่น้องมะนาวก็พาน้องมะนาวนะคะ เดินออกมานะคะ จะไปกรวดน้ำใส่ดินนะคะ พี่น้องนะคะ น้ำที่เฮาหยาดจากบนศาลานะคะ แม่น้องมะนาวก็ฝากไปยังพระแม่ธรณีนะคะ ข้าพเจ้า แม่น้องมะนาวก็ใส่ชื่อไปนะ ขออุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้พ่อ แล้วก็ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร เทวดารักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวนะคะ ให้ได้รับบุญรับกุศลสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ล่ะค่ะ กล่าวประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนะคะ จากนั้นกลับเมือบ้านแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ นั่งรถกลับบ้านแล้วนะคะ อีมากกี้มาฮับตลอดนะคะ พี่น้องนะคะ อันน้องหมาน่ารัก น้องหมาคู่ใจของน้องแตงโมนะคะ พี่น้อง อุ้มมาจากโรงเรียนเลยนะคะ โรงเรียนก็บ่แม่นว่าอยู่ใกล้นะคะ พี่น้องนะคะ โรงเรียนอยู่อำเภอนะคะ เอาลูกหมาน้อยของคุณครูมาตั้งแต่เรียนอยู่หนังสืออยู่ ป.5 ป.6 แหมค่ะพี่น้อง ตอนนี้จะจบ ม.3 แล้วนะคะ อีมากกี้นี่มันได้ 3 ปีแล้วเด้อพี่น้อง 3 ปีกว่าๆ แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมาที่ค้ำที่คูณอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ซอยไล่ไก่ให้นะคะพี่น้อง ติดเจ้าของคัก คันแม่นว่าได้ยินเสียงรถมาก็จะแล่นมาฮับแบบนี้ตลอดค่ะพี่น้อง ไล่ไก่หมายถึงไล่ไก่ที่มันมาเขี่ยผักนะคะพี่น้องนะคะ บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ เพิ่นก็จะไปไล่ไก่กัดไก่ หลังจากที่มาฮอดบ้านนะคะพี่น้องนะคะ สิ่งที่เฮาจะต้องเฮ็ดต่อไปก็คือไปหาหดน้ำผักนะคะพี่น้องนะคะ อีมากกี้ก็มานำนะคะ เพราะว่าบ่ทันได้ให้ข้าว ผักแม่น้องมะนาวนะคะ หัวแต่ลงนะคะ ผักอันกวางตุ้งต้นค่ะ เพราะว่าเป็นผักที่น่าจะปลูกแล้วมันง่าย ได้กินง่ายนะคะพี่น้อง ก็เลยเลือกที่จะปลูกผักตัวนี้ค่ะ ผักสวนครัวของแม่น้องมะนาวนะคะ พี่น้อง บ่ทันได้ลงหยังหลายนะคะพี่น้อง มีแต่ผักเมาะๆ แมะๆ นะคะ อันผักเครื่องเคียง ผักใส่อันต้มใส่ลาบค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ข้างบ้านข้างเฮือนนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ก็พยายามจะปลูกเพิ่มปลูกเสริมไปเรื่อยๆ ค่ะ ที่กำลังหดน้ำอยู่ตอนนี้คือผักชีหอมเด้อค่ะเด้อนะคะ หรือว่าผักหอมป้อม แล้วก็จะมีการหดผักหอมเปรย์นะคะพี่น้องนะคะ ผักหอมเปรย์ตัวนี้นะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็คือมันตกเม็ดตั้งแต่ปีกายนะคะพี่น้อง มันก็ขึ้นเอง ถามว่าขึ้นเองบ่ มันก็บ่เนาะ เอามาปลูกแล้วก็มันก็ถิ่มเมล็ดไว้นะคะ เฮาก็หดน้ำนะคะ เห็นบ่ มันก็งาม พอได้เก็บอยู่นะคะพี่น้อง เวลาเก็บเฮาก็เก็บแต่ใบล่างนะคะ เก็บใบล่างได้กินเรื่อยนะคะพี่น้อง ได้กินเบิดปีเลยนะคะ เฮาบ่ต้องถอนออกทั้งฮากทั้งหยังนะคะ เก็บใบล่างมันก็งอกออกมาให้กินเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็จะมีนี่บักบวบเหลี่ยมของเฮานะคะพี่น้อง ตั้งแต่ลงคลิปไปช่วงปลูก ตั้งแต่ลงเมล็ดสีฟ้าๆ นะคะ ตอนนี้ก็งอกงามแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ถ้าเบิ่งมันสิได้กินหน่วยกินหมากบ่พี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวพยายามปลูกอิหยังที่มันสามารถกินได้หรือว่ากินดุนะพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเพิ่นอยู่ตลาดหรือว่าอยู่ร้านค้า แต่ว่ามันก็เลี่ยงบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องนะคะ บางอย่างนะคะ ผักบางอย่างเฮาจำเป็นต้องซื้อเพิ่นแน่นะคะ เฮาบ่สามารถปลูกทุกอย่างไว้กินได้ แต่จะพยายามปลูกให้มันได้หลายที่สุด และก็สามารถที่จะดูแลไหวเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะ คันแม่นว่าเฮาดูแลบ่ไหวนะคะ ปลูกหลายส่ำใดนะคะ มันก็บ่งามนะคะ เพราะเฮาดูแลบ่ทั่วถึงค่ะ ตัวนี้เป็นบักถั่วพุ่มเลยค่ะเด้อนะคะ ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นที่ปลูกนะคะ หลุมละ 5 เม็ดนะคะพี่น้อง มันก็งอกออกมาเม็ดหนึ่ง 2 เม็ดแน่นะคะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ นะคะ ก็เริ่มงามแล้ว ถ้าเบิ่งว่ามันจะได้กินบ่ ก็มีบักเขือเปาะเมาะๆแมะๆนำหมู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกแซมๆกันไปค่ะพี่น้องนะคะ ผักสวนครัวของเฮานะคะ ก็ปลูกไว้พอได้กิน พอได้เล็มเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบักแตง บักแตงก็เริ่มงามแล้วนะคะพี่น้อง บักแตงซองหนึ่งนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวปลูกใส่ถุงปุ๋ยได้สามถุงปุ๋ยนะคะ นี่นะคะ กำลังงามนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ขึ้นฮ้านแล้วนะคะพี่น้องนะคะ บักมะระจีนเฮาบ่ได้กินดอกค่ะพี่น้องนะคะ มันบ่เป็นหมากให้ มันเป็นหมากอยู่ แต่ว่าแมงมันเจาะ หนอนมันเจาะนะคะพี่น้อง มะนาวคุมบ่ไหวอีหลี ขอยอมแพ้เลยนะคะพี่น้องนะคะ ยอมแพ้อีหลีนะคะ ยอมแพ้หนอนนะคะพี่น้อง หมักใส่เหล้าขาวอย่างดี ฉีดพ่นนะคะ มันก็บ่หนีนะคะพี่น้อง พอตกบ่ายๆมานะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จะมาล้างรถมอเตอร์ไซค์นะคะ หลังจากที่ลุยขี้ตมมาโดนแล้วนะคะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดแน่ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะคะพี่น้องนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้ก็จะขอลาไปแล้วนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮ็ดให้หยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อค่ะเด้อ